วุ้นนมชมพูสีหวานๆกลิ่นหอมๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ได้รับความสนใจมากทีเดียวค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับ malamo kitchen ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและวิธีทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ malamo kitchen อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะชวนมาทำขนมวุ้นนมชมพูค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีผงวุ้นนะคะ เราใช้ผงวุ้นตรานางเงือกค่ะ น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยสีแดงกลิ่นสละนะคะ น้ำเปล่า นมสดจืดนะคะ นมข้นหวาน น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น พิมพ์วุ้นนะคะ มีให้เลือกหลายลายนะคะ แล้วแต่เราชอบค่ะ กระทะทองนะคะ ไม้พายค่ะ ถาดสำหรับใส่ถ้วยวุ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตวงผงวุ้นนะคะ ไปแช่กับน้ำเปล่าค่ะ เรานำผงวุ้นมาแช่ในน้ำเปล่า สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อได้เวลาแล้ว เราจะนำวุ้นไปต้มกันเลยนะคะ เราแช่วุ้นไว้ครบเวลาแล้ว เราก็นำมาตั้งไฟเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปในทางเดียวกันค่ะ คนจนกว่าวุ้นจะละลายไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ใช้เวลาสั้นมาก ยิ่งเราใช้กระทะทองนะคะ กระทะทองก็นำความร้อนได้ดี จะเดือดไวนะคะ ตอนนี้วุ้นเราละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายเลยนะคะ เกลือป่นค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลทรายและเกลือป่นจะละลายนะคะ อย่าลืมนะคะ คนไปทางเดียวกันเสมอนะคะ ตอนนี้วุ้นของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำแดงเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ที่เราต้องคนไปในทางเดียวกัน เพราะว่าเราจะได้เนื้อขนมที่เหนียวนุ่มนะคะ ถ้าคนกลับด้านขนมจะคืนตัวนะคะ เนื้อจะไม่เหนียวค่ะ ใส่นมลงไปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นขนมของเราจะหอมมากๆเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมครบหมดแล้ว เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือดนะคะ ทฤษฎีของสีนะคะ สีของน้ำแดง Hale's Blue Boy เมื่อผสมกับนมที่เป็นสีขาว จะได้เป็นสีชมพู สีหวานๆอย่างที่เราเห็นนี่เลยนะคะ ตอนนี้วุ้นของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆให้เขาเดือดได้ที่ทั่วทั้งกระทะนะคะ แต่ขั้นตอนนี้จะคนช้าๆนะคะ เว้นระยะให้เขาเดือดนิดนึง แต่ยังต้องคนอยู่เสมอนะคะ ถ้าไม่คนจะติดก้นค่ะ เราจะได้กลิ่นหอมของน้ำหวานและกลิ่นหอมของนมนะคะ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดือดทั่วกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สนะคะ แต่ต้องเดือดให้ได้ที่นะคะ ถ้าเดือดไม่ได้ที่วุ้นจะคลายตัวนะคะ ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ หลังจากปิดแก๊สแล้วเรายังต้องคนเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อไม่ให้วุ้นจับตัวค่ะ เสร็จแล้วตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้วุ้นอุ่นๆก่อนแล้วค่อยหยอดลงพิมพ์นะคะ นี้เราจะมาเรียงถ้วยพิมพ์สำหรับใส่วุ้นลงในถาดนะคะ ถ้าหากว่าถ้วยแน่นเราจะบิดนิดนึงนะคะ เพื่อให้คลายตัวแล้วก็ดึงออกมานะคะ เรียงในถาดเลยค่ะ ตอนนี้วุ้นเราเริ่มอุ่นๆแล้ว เดี๋ยวเราจะตักหยอดลงพิมพ์เลยนะคะ เวลาที่จะหยอดทุกครั้งเราก็จะต้องคนด้วยนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็หยอดวุ้นลงพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้จะได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ถ้วย ขึ้นอยู่กับไซส์ของพิมพ์ด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ สีสันสวยงามเลยนะคะ เป็นสีชมพูหวานๆเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ได้รสชาติที่อร่อยมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ รสชาติวุ้นนมชมพูของเรานะคะ จะได้ทั้งกลิ่นหอม ได้ความหวานของนม ความมัน อร่อยลงตัวเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำได้ไม่ยากเลย แต่ได้รสชาติที่อร่อยมาก สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับ malamo kitchen นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีเมนูใหม่ๆ มีคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ